พ่อ นี่พ่อให้ข้าวมันอีกแล้วเหรอ
หมามันก็หิวเป็นนะลูก ถ้าไม่ให้มันกินแล้วมันจะหากินยังไง
ก็ให้มันไปคุ้ยถังขยะเอาสิ มันก็เป็นหมาจรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วพ่อให้มันเข้ารั้วมาแบบเนี้ยมันสกปรกนะ
สกปรกตรงไหน เมื่อวานพ่อเพิ่งอาบน้ำให้มันเอง
ระวังเหอะ สักวันมันจะกัดเอา
ปูก้ามันไม่ดุสักหน่อย แกดุกว่ามันอีก
หมาใครวะเนี่ย
เป็นไงบ้างพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ นี่หมาใครเนี่ยลุง
เดี๋ยวลุงรับผิดชอบค่าเสียหายให้ 2,000 พอไหม
อย่าปล่อยให้มันไปไล่รถใครอีกอะดีนะผมไม่เป็นอะไรมาก
ลุงขอโทษแทนมันด้วยนะ ปูก้าบอกแล้วไงอย่าไปไล่รถ
พ่อ แล้วพ่อจะไปรับผิดชอบทำไม มันไม่ใช่หมาเราสักหน่อย
พ่อเป็นคนให้ข้าวให้น้ำมัน ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบมันนะ
เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ มีเห็บหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ถึงมันจะเป็นหมาจรมันก็สะอาดนะ เห็บมันไม่มีหรอก
ลุงให้ข้าวให้น้ำมันมาตั้งนาน ทำไมไม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านสักทีล่ะครับ
ฟ้าก็ไม่ชอบ ลุงเลี้ยงแบบนี้ดีกว่า คูก้าจะได้อิสระด้วย
หนูก็นึกว่าลุงจะรักหมายิ่งกว่าลูกซะอีก
ไปคูก้าไปกินข้าว เดี๋ยวลุงเข้าบ้านก่อนนะ
พ่อ พ่อพูดแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวคนเขาคิดว่าฟ้าใจร้ายหรอก
ฉันคิดว่าแกจะทำงานอยู่กรุงเทพแล้วไม่กลับมาบ้านแล้วซะอีก
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นแหละ แต่พอแม่ไม่อยู่ ฉันกลัวว่าพ่อจะลำบาก
ลุงเอกเขาไม่ลำบากหรอก อีกอย่างนะเขายังแข็งแรงดี พาหมาออกไปเดินเล่นทุกเย็นเลย
เห็นแล้วหมั่นไส้อ่ะ กับหมาเนี่ยว่าอะไรไม่ได้เลย ออกรับแทนตลอด
แล้วแกจะไปอะไรกับหมามาล่ะกูก้าไม่ได้เกเรซะหน่อย
แกก็รู้นี่นาย ว่าฉันไม่ชอบหมาตั้งแต่เด็ก มันเหม็นสาบแล้วก็สกปรก พ่อ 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 พ่อ
ส่งรถโรงพยาบาลไปที่ซอย47ด่วนเลยนะครับ มีคนล้มหัวฟาดพื้น
พ่อ พ่อฟื้นก่อน พ่อ
ไม่คิดว่าลุงเอกแกจะไปไวขนาดนี้เลยเนาะ
นี่แหละ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน
ขอบใจพวกแกสองคนมากนะ ที่ช่วยงานพ่อฉันจนวันเผาเลยอะ
อืมไม่เป็นไรหรอก แต่แกอยู่ได้ใช่ไหมฟ้า ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม
ฉันอยู่ได้ ขอบใจแกสองคนมากนะ
งั้นพวกฉันกลับก่อนนะฟ้า มีอะไรก็โทรมานะ
เดี๋ยวฉันออกไปส่ง
อุ๊ย อย่ามาใกล้ฉันออกไป
อย่าไปไล่มันเลยอีฟ มันไม่กัดซะหน่อย ดูสิ มันน่าสงสารออก
สงสารก็เอาไปเลี้ยงสิ ตอนนี้ไม่มีคนให้ข้าวให้น้ำมันแล้วนี่
ฉันก็อยากเอาแกไปเลี้ยงเหมือนกันนะ แต่ติดที่บ้านฉันมีแมวแล้วดิ อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ฉันเอาข้าวน้ำให้แกเอง ตามมานี่ ไม่ได้นะครูก้า ฟ้าไม่ให้แกเข้าบ้านหรอก ตามฉันมานี่ ไป
แกมาเห่าอะไรตรงนี้ ออกไปเลยนะออกไป ยังไม่ไปอีก เฮ้ย
อ้าวฟ้า หน้าตาดูไม่สดชื่นเลยอะ
งานหนักอะแกโคตรเพลียเลย
ดูแลตัวเองบ้างนะเพื่อน เออได้ข่าวยังบ้านอีฟโดนปล้นนะ
ฮะจริงเหรอแล้วอีฟเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรมากหรอกพวกโจรย่องเบาอ่ะเข้ามาเงียบๆแล้วก็ปล้นเอาของชั้นล่างไป
โหอันตรายอ่ะหมู่บ้านเรามีโจรด้วยเหรอเนี่ย
น่าจะมาจากที่อื่นแหละ เดือนก่อนเห็นข่าวว่ามีโจรระบาดอยู่แถวสายสี่เยอะเลยนะ
น่ากลัวจังเรานอกจากบ้านอีฟอะมีใครโดนอีกไหม
ยังไม่มีนะ แกระวังตัวเองหน่อยเป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวมีอะไรก็โทรมาได้
ขอบใจนะ แล้วนี่ มารับหน้าที่แทนพ่อฉันแล้วเหรอ
ก็สงสารมันน่ะถ้าฉันไม่ให้ก็คงไม่มีใครให้
ปล่อยมันไปเถอะเราไม่ให้เดี๋ยวมันก็ไปอยู่ที่อื่นเองอะ ฉันเข้าบ้านก่อนนะ ขอบคุณค่ะหัวหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้หายดีแล้วจะไปเคลียร์งานให้หมดเลยค่ะ ค่ะ โอ้ย โอ้ย
กูกล้าเป็นไรเนี่ยเห่าอะไร ฟ้า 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 ฟ้า
คนไข้มีภาวะเลือดเลี้ยงสมองไม่ทัน ดีนะคะที่พามารักษาทันเวลาพอดี ไม่งั้นเนี่ยถือว่าอันตรายมากๆนะคะ ยังไงก็รอดูอาการสัก2-3 วันนะคะ
ทำไมแกมาช่วยฉันทันอ่ะนาย
ฉันเห็นคูก้าเห่าอยู่หน้าบ้าน รู้สึกว่ามันผิดปกติ ก็เลยเข้าไปดู
คูก้าเหรอ
คูก้ามันผูกพันกับบ้านแกมากเลยนะ ขนาดลุงเอกแพ้ขนสัตว์ยังรักมันมากเลย
พ่อแพ้ขนสัตว์เหรอ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลย แล้วถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมพ่อยังไปยุ่งกับมันอีกอะ
ไม่ได้แพ้รุนแรง แค่คัดจมูกแล้วก็มีผื่น ที่เขายังดูแลมันอยู่ คงเพราะคิดถึงแม่แก นี่ป้าหน่องไปได้หมามาจากไหนล่ะครับลุง
มีคนมาปล่อยทิ้งหน่องสงสารเลยให้ข้าวให้น้ำมัน
แบบนี้ก็รับเลี้ยงไว้เลยสิครับ จะได้เฝ้าบ้านด้วย
ไม่ได้หรอกตาเอกเขาแพ้ขนสัตว์น่ะ
ลุงก็เพิ่งรู้เหมือนกันปกติไม่เคยเลี้ยง
โหลุงระวังนะครับ บางคนเนี่ยแพ้จนป่วยได้เลย
คงไปถึงขั้นนั้นหรอกอาการลุงแค่คันๆ
บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันสกปรกก็ได้ แต่ถ้าอาบน้ำให้มันบ่อยๆก็คงไม่เป็นไรหรอก
แล้วนายเป็นไงบ้างได้คุยกับฟ้าบ้างไหม
อ๋อ ก็นานๆทักหากันทีนึงอะครับ
นายน่าจะไปเรียนที่กรุงเทพกับฟ้านะ ถ้ามีนายไปด้วย ลุงกับป้าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ฟ้าเขาเก่งดูแลตัวเองได้ ป้ากับลุงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ จับคนชนได้ไหมครับลุง
เขามามอบตัวแล้วเป็นรถบริษัทน่ะบริษัทเขารับผิดชอบให้
แล้วฟ้าเขาว่าไงบ้างครับเพิ่งจะได้งานไปเองแต่มาเสียแม่ไปแบบเนี้ย ผมเสียใจมากเลยครับ
ตอนแรกว่าจะมาอยู่บ้าน แต่เห็นเพิ่งได้งานเอง ลุงเลยให้ทำต่อ แต่ลุงก็บอกเขาไปแล้วนะว่าลุงอยู่ได้
ลุงครับ แต่ลุงแพ้ขนมันไปจับเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนาย ต่อไปฉันจะเป็นคนเอาข้าวเอาน้ำให้แกเองนะ นางฟ้าของแกเขาไปสวรรค์แล้ว
ก่อนที่แกจะกลับมา พอแม่แกเสีย พ่อแกก็ใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับคูก้านี่แหละ รู้ไหมฟ้าตั้งแต่ที่พ่อแกจากไปอ่ะ ไม่ว่าแกจะไล่มันยังไง มันก็ยังจะกลับมาเฝ้าหน้าบ้านแกอยู่ทุกวัน
ฉันนึกว่าตั้งแต่ที่ไล่มันไปวันนั้นมันจะไม่กลับมาแล้วซะอีก
มันคงเป็นห่วงแก
นี่ฉันติดหนี้บุญคุณมันแล้วเหรอเนี่ย
ฟ้ารู้ข่าวยังตำรวจจับโจรได้แล้วนะ
จริงเหรอแล้วอีฟได้ของที่โดนขโมยไปคืนไหม
อืมมันเอาไปขายหมดแล้วแล้วอีกอย่างนะยอมติดคุกด้วยฉันว่านะฉันคงไม่ได้คืนหรอก
แล้วโจรมันยังสารภาพด้วยนะว่าวันนั้นอ่ะมันตั้งใจมาปล้นบ้านฟ้า
จริงเหรอแสดงว่ามันเข้ามาไม่ได้อะดิ
เปล่า มันบอกว่ามีหมามาเห่าแล้วมันกลัวคนอื่นจะเห็นก็เลยเปลี่ยนมาบ้านฉันแทนเนี่ย
หมายความว่า
คูก้านั่นแหละที่ช่วยแกไว้อะฟ้า
อีฟแกอย่าไปโกรธคูก้ามันนะ
ฉันไม่โกรธมันหรอกแต่ฉันกำลังตามหาอยู่เนี่ยว่าจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนหายไปเลย
อ๋อ ฉันเอามาเลี้ยงเองแหละ
วาสนาแกแล้วนะครูก้าตอนรุ่นแม่กับพ่อเนี่ยได้อยู่นอกบ้านไม่ก็ในรั้วตอนเนี้ยได้เข้ามาอยู่ในบ้านเลย
ก็คูก้าเป็นหมาที่สะอาดและก็พูดรู้เรื่อง ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเลี้ยงง่ายอย่างนี้
ต่อไปแกก็คงไม่เหงาแล้วแหละฟ้า คงมีครูก้าช่วยดูแลเป็นอย่างดี
ต่อไปเนี้ยฉันก็จะดูแลแกอย่างดีเหมือนกัน ขอบคุณนะที่เคียงข้างครอบครัวฉันมาตลอด แกเป็นครอบครัวฉันแล้วนะ